สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว ที่ระบายสีแบบเฟรมผ้าแบบใช้สีน้ำ
อืม
ของน้องพิงค์เป็นรูปอะไรลูก
นี่ครับ
ลูกยีราฟ
ยีราฟเป็นสัตว์โปรดของน้องพิงค์
ของพี่เป็นอะไรยีราฟเหรออ๋อยีราฟ
เป็นสัตว์โปรดของน้องพิงค์
อ่า
พี่พิมพ์ summer
พี่พิมพ์ซัมเมอร์นะอ่ะ
พี่พิงค์ summer เข้ากับช่
แสงแดด
วงหน้าร้อนอ๋อ
อ๋อโชว์นิ้ว วันนี้ได้รับบาดเจ็บมาครับน้องพิงค์
วันนี้
น้องพิงค์ให้ดูของแถม
เออ นี่ครับ
วันนี้
เจ็บ
ได้รับบาดเจ็บมา
อะไรนะ
โดน
สายคาด belt
ใส่คาด belt
มัน
มี
หนีบเอา
ไปโดนหนีบนิ้วน้อง
เออโอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวน้องพิงก็หายค่ะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ
นี่นะทุก
อืม
โอเค
คน อันนี้ก็คือสีที่เรามีอยู่แล้วแล้วอันนี้ก็คือสีที่เขาแถมมา
อืม อืม
เพราะว่าบางสีมันไม่มีนะคะ
เรามาแกะกันเลยเพื่อเป็นการไม่รอช้า เรามาแกะกันเลย
อันนี้ที่ผสมสีไว้ผสมสี
อืม
อันนี้ก็คือกระดาษรองสีหรือว่าผสมสีก็ได้
นี่ ใช่เรามีที่รองด้วยนะที่รอง
อ๋อแบบวาดภาพเหรอแบบวาดภาพเหรอ
ว้า ใช่ เป็นจิตรกรเลยจิตรกร
จิตรกร จิตรกร
เดี๋ยวแม่ต้องแกะก่อนแกะไหม มันจะครูก็ทำดีมากนะทุกคนทั้งที่ว่ามันอันเล็กเหมือนกับว่าให้เด็กฝึกหัดเนาะให้เด็กฝึกหัดแต่ก็ทำดี เราก็ต้องแกะอย่างนี้ค่อยๆแกะนะ
นี่ ทุกคน
เขาจะมีพู่กันมาให้ 2 อัน
<laughs> มีพู่กันให้สองอัน
ใช่
แล้วก็มีสีทั้งหมดกี่สีเอ่ย6 ส
1 2 3 4 5 6
ี
อือฮึ
มีสีมาให้ 6สี
แกะเลย
อ่า แล้วใครอยากจะได้สีแตกต่างไปก็จะมีตัวแม่วิธีการผสมสีนะครับว่าผสมสีอะไรจะได้อะไรนะครับก็ให้มาด้วย
ผสมใช่ ใช่คือเขาจะให้แม่สีมาเนาะ
โอเค
เขาจะให้แม่สีมาแล้วเราก็ผสมเอาเอง นี่ก็คือเป็นตัวอย่าง อันนี้จะเป็นแบบตัวอย่าง นี่ ตัวอย่างว่า ให้ระบายแบบนี้ เพื่อเป็นแบบว่า ฝึก จิตรกรน้อยของเรา
แม่แกะหน่อยแกะหน่อยหนูแกะไม่ได้
เดี๋ยวแม่แกะให้ ของน้องพิงค์เรียบร้อยนะ ของน้องพิงค์เรียบร้อยนะทุกคน จิตรกรน้อยของเรากำลังจะเริ่มงาน เอาบนหัวเราวันนี้จะวิ้งวับวิ้งวับนิดหนึ่ง <laughs> เพื่อเป็นสีสัน เพื่อเป็นสีสันในการ
อ๋อของน้องพิงค์บอกน้องพิงค์เป็นหมีภูครับวันนี้
เป็นแมวหรือเปล่า
อ่า
สีสันในการทำศิลปะของเรา
ส่วนพิมพ์
เอ๊ะ
ส่วนพี่พิมพ์กับแม่จะเป็นก้ำกึ่งกระต่ายผสมผีเสื้อ
ผีเสื้อ
มีวิ้งวิ้งวิ้ง
วิ่งวิ่ง
วิ้งวิ้งชวนมอง
อ่า นี่นะครับน้องพิงค์โชว์แล้วครับว่าน้องพิงค์ก็มีพู่กันสองอันเหมือนกัน ของพี่พิมพ์ก็มีสองอันเหมือนกันอ๋อมีฝาปิดด้วยครับ
มีฝาด้วยมีฝาด้วย
แกะได้แล้วทุกคน
นี่พ่อมีน้ำด้วยแกะยากมาก
อ๋อเตรียมน้ำมานะครับ
เราเตรียมน้ำเพราะมันเป็นสี น้ำต้องผสมน้ำ
มันเป็นสีน้
เอ๊ะอะไรอ่ะ
ของพี่พิมพ์เป็นรูป summer
ำอ๋อฝาปิดค่ะ
ทะเลชายหาดซึ่งเข้ากับช่วงหน้าร้อนนี้พอดี โอเค ตั้งครับ เรามาแกะกันเลยเรามาเริ่มระบายกันเลย
เริ่มระบาย
ดูซิว่าน้องพิงค์จะระบายได้ตามแบบนี้หรือว่า จะมีจินตนาการของตัวเอง
แล้วก็มีช้างหนังนก
ใช่ ว้าวสีสวยมาก ว้าวว้าวว้าวที่จริงสีมันก็แบบมันมีน้ำของมันอยู่แล้วนะแต่มันจะเข้มนิดนึงนี่หน้าตามเป็นอย่างนี้นะทุกคน
มันจะเป็นสีแดงนะ
นี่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 หน้าตาเป็นอย่างนี้
แต่หนูหาคนสีแดงก่อน
นี่
สีแดงก่อน
ว้าว สีสวย ต้องเปิดดีๆนะคะพี่พิมพ์เดี๋ยวมันอาจจะ ตกได้
อ๋อน้องพิงค์บอกว่าน้องพิงค์เอาสไปเดอร์แมนมาให้ดู
นี่ ให้แม่ใส่ได้นะ
อ๋อเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
พูดภาษาอังกฤษสีให้เพื่อนๆฟังหน่อย สีแดงภาษาอังกฤษคือ
เร่
สีเหลือง
เซเวอร์
เสีย blue
วี
green เยี่ยม สีขาวภาษาอังกฤษคือ
ไว
white เยี่ยมสีดำภาษาอังกฤษคือ
แด
โอ
ตบมือให้น้องพิงค์หน่อย
้
น้องพิงค์มาสอนเรื่องสีนะเพื่อนๆสอนว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าสียังไงเอ่ย
ทิชชู่
ต่อไป พู่กันเราจะแข็งนิดนึงเราต้องจุ่มน้ำก่อนเพื่อให้มันนิ่มตุ๊ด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 
ถ้าวันนี้หนูตดนะ
น้องบอกว่าวันนี้หนูตด
ตดมาหลายรอบมาก ใช่
คือน้องจะบอกทุกวันเพราะว่าน้องตดทุกวัน โอเค พู่กันอันเล็ก ภาพที่มันมีแบบช่องเล็กๆ
เนี่ย
พู่กันอันใหญ่ก็คือภาพที่มันพื้นที่กว้างๆใช่
ใหญ่ๆ เนี่ย อันเนี้ยหนูอย่างเช่นพระอาทิตย์ได้
เราเอาอันเล็กก่อนแล้วกัน เรามาเริ่มที่เรนโบว์กันก่อนเลย
เดี๋ยวพี่ก็จะเรริ่มที่ก้อนเมฆ
สีแดงน้องพิงค์ เดี๋ยวแม่จุ่มให้ นี่น้องพิงค์ระบายตรงข้างบนสุดเลย
ตรงไหน
ตรงข้างบนสุดตรงนี้เส้นบนสุดเลย ไม่เป็นไรค่ะระบายลงไปเลยตามจินตนาการของเด็กๆนะ มาดูฝีมือเด็ก3 ขวบกันโอ้พื้นผิวมันเวลาระบายลงไปแล้วมันแบบ ซึมสีได้ดีมากเลยนะ ซึมสีได้มาดูจินตนาการของน้องพิงค์กันนะทุกคน
แล้วก็ดูสีแดง
แล้วก็จุ่มไปอีกทีนึงเพราะว่ามันยังไม่เต็มจุ่มสีไปหน่อยจุ่มสีอีกลูกไหนจุ่มสีแดงอีก จุ่มอีกนิดนึง
นี่สีฟ้าอ่อน
จุ่มลงไปโอเค
แม่นี่สีฟ้าอ่อน
ระบายยังไม่เสร็จของเรายังไม่เต็มระบายให้เต็ม ระบายให้เต็มระบายให้เต็มตรงนี้ด้วยยังเป็นขาวๆอยู่ ดูจิตรกรน้อยของเรา มีตรงไหนขาวๆอีกไหมคะ ไหนขาวๆก็จุ่มลงไปเลยโอเคจุ่มลงไปจุ่มลงไป มืออาจจะยังไม่แม่นนะทุกคนนะใจเย็นๆนะ ฝีมือเด็ก3 ขวบฝีมือเด็ก3 ขวบ
แม่ ชีจะมาต้มจุ่มน้ำด้วยเหรอ
ลอง ใช่จุ่มน้ำเพื่อให้มัน อมสีได้ดีอ่ะ เอาเลยตรงนี้อีกนิดนึง
ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ขาวๆตรงนี้ขาวๆเอาเส้นข้างบนก่อนเอาเส้นข้างบนก่อนนี่นะครับจืด นี่นะครับจืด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 โอเคแล้วนะได้แล้วหนึ่งชั้นนะทุกคนชั้นต่อไปเรนโบว์ของน้องพิงเป็นสี ส้มสีส้มภาษาอังกฤษคือ อะไรคะ orange แต่ว่าสีส้มเราต้องผสมสี เขามีการผสมสีสีส้มก็คือต้องเป็นสี แดงบวกกับสี เหลืองถึงจะเป็นส้ม
แต่ทีนี้เราไม่มีอุปกรณ์ที่ใส่เราต้องไปหาที่ใส่ก่อน
เรา ต้องไปหาอุปกรณ์ที่ใส่ผสมสีก่อน
ช่วงรอให้แม่ไปหานะครับเราจะดูพี่พิมพ์ก่อนนะ
แป๊บ เราจะไปดูพี่พิมพ์ก่อน
ช่วงให้แม่ไปหาเดี๋ยวดูครับของพี่พิมพ์เป็นไงบ้างนะ อ๋อต้องพี่พิมพ์เริ่มจาก
จะพอง
ก้อนเมฆก่อนครับก้อนเมฆสีฟ้า น้องพิมพ์เริ่มกับก้อนเมฆก่อนเลย เดี๋ยวดูผลงานที่จะออกมาของพี่พิมพ์นะครับว่าจะเป็นยังไง
จะรอดหรือจะร่วง
จะรอดหรือจะร่วงครับดูหน้าตาคนเอาจริงเอาจังครับ
พ่อสีขาว ถ้าเกิดผิดก็ นี่สีขาวอยู่ตรงนี้
อือฮึ
นี่คืออุปกรณ์ผสมสีของเราคือที่จริงอ่ะพี่พิมพ์อ่ะมีกระดาษนี้เพื่อเป็นการผสม
อืม
แต่ทีเนี้ยมันอาจจะ
บางไป
บาง
ลอง
มันอาจจะพองนิดนึงแม่ก็เลยใช้เอาอันนี้มา ก่อน
อือฮึ
มา สีแดงเดี๋ยวแม่จะผสมให้น้องพิงก่อนนะ สีแดงกับสีอะไรเอ่ย
นี่ครับเราดูการผสมสี
กับสีเหลือง
สีแดงกับสีเหลืองอีกนิดนึง ดูดิ
แม่ทำไมแม่มาไปอย่างนี้
แล้วก็สีเหลืองเดี๋ยวเราต้อง
น้ำเอาน้ำมา
ที่จริงเราก็มีพู่กันเยอะแยะนะทุกคน
โหผสมกับสีแดง โอ๊ะ
นี่เห็นไหม เริ่มเป็นสีส้มส้มหน่อยๆแล้ว
ใช่
ใช่ ปึ๊บ
โหหนูก็อยาก
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว orange มาแล้วทุกคน orange มาแล้ว นะ orange เรามาแล้ว นะ น้องพิงระบายเลย ระบาย อันที่สอง แถวที่สองorange เรามาแล้ว orange มือต้องนิ่งนะ จิตรกรน้อยของเรา มีตรงไหนอีกมีตรงนี้อีกไหมตรงนี้อีกไหมแถวของมันไหมจุ่มอีกหน่อยจุ่มอีกหน่อยสีหมดแล้วจุ่มอีกหน่อยจุ่มอีกหน่อย ลงไปเลยลงไปเลย ว้าว อ๋อเห็นไหมทุกคนใช้ได้นะปิดสีขาวหมดอยู่นะ <laughs> มือน้อยๆแต่ก็โอเคนะทุกคนก็นิ่งอยู่นะ นี่ตรงนี้นิดนึงไหมคะตรงนี้นิดนึง ขาวๆตรงนี้นิดนึงตรงนี้ตรงนี้นิดนึง อ๋ออ้าวไม่ธรรมดานะทุกคนไม่ธรรมดา ประมาณว่าเรากำลังมาเรียนวิชาศิลปะกันนะทุกคน
น้องพิมพ์ก็ตั้งใจมากตอนนี้
อาจ
ศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูก
<laughs> นี
จะผส่มกับศิลปะบ้าง ผสมกับศิลปะบ้างเป็นเรื่องปกต
กิติ
อีกสักพักเราจะกลับมาดูนะครับว่าผลงานจะออกมายังไงนะครับ เดี๋ยวดูครับ
รอพี่พิมพ์เรามากินก่อน
นี่ของพี่พิมพ์ได้มาขนาดนี้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้ความเป็นจริงแล้ว ว้าวเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่นะครับว่าจะออกมาหน้าตายังไงนะใกล้ความเป็นจริงแล้วครับของพี่พิมพ์ส่วนของน้องพิงค์ก็ใกล้แล้ว แต่ไปกินข้าวก่อนไปหม่ำข้าวก่อนตอนนี้ไปขอหม่ำข้าวแป๊บนึงบอกว่าหิวครับนู่นครับหิวรอไปกินข้าวกับแม่ก่อนแล้วนี่ของน้องพิงค์อะไรเอ่ย
น้ำซุป
น้ำซุป <laughs> โอเคบะหมี่เกี๊ยวเดี๋ยวน้องพิงค์กินข้าวก่อน
น้ำซุป บะหมี่เกี๊ยว
เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะครับตอนนี้พี่พิมพ์ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันแล้วนะครับว่าตกลงทุกคนไปถึงไหนแล้วนี่ครับของน้องพิมพ์เสร็จแล้วผลงานน้องพิมพ์ไหนต้องผลงานน้องพิงค์อันไหนนะหยิบมาโชว์ดิ ไหนหยิบมาดูสิผลงานน้องพิงค์ว้าว
หัวจิ้ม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 
เปิดจิ้ม ไหนดูสิผลงานน้องพิงค์ว้าวนี่เป็นรูปอะไรคะ
ลูกยักษ์
รูปยีราฟยีราฟตัวสีอะไร
ดีอยู่นะ สีเหลือง
อ๋อกับลุงโอเคของพิงก็สวยจะได้ฝีมือเด็กอนุบาล
3 ขวบ
เด็กอนุบาล3 ขวบครับอันนี้ของพี่พิมพ์ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์กับน้องพิงค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย